สวัสดีค่ะชาวราศีมังกร มาดูกันดีกว่าว่าดวงของคุณในเดือนกุมภานะคะ จะเป็นยังไงบ้าง สำหรับช่วงนี้นะคะก็จะได้รับข่าวดีต่างๆ อย่างที่ได้รับเนาะแล้วก็อาจจะมีโชค เกี่ยวกับด้านโชคลาภเล็กน้อยนะคะสำหรับเดือนนี้ไม่ใช่โชคใหญ่หรอกทุกคนแต่แบบ เล็กน้อยเล็กน้อยประปรายแต่ก็ถือเป็นโชคไง จะทำอะไรมันก็ดวงดีไปหมดนะคะ แล้วสำหรับใครที่คิดอยากแต่งงานนะคะ ก็ได้แต่งได้สมหวังอย่างที่ตั้งใจไว้เลย แล้วก็ ไหนดูซิเรื่องงานอาจจะหนักอาจจะเหนื่อยไปสักหน่อยนะคะ ไหนเรามาขยายกันอีกนิดซิ ที่ผ่านมาโปรเจกต์อาจจะไม่ได้เป็นไปอย่างที่ตั้งใจไว้นะคะ แต่มันก็ถือว่ามันก็ยังดีหล่นมาก็เอา เรื่องงาน ปัญหาจุกจิกกวนใจเดิมๆก็ยังมีอยู่ แล้วก็ใครแต่ว่าถ้าใครอยากพัฒนาให้มันดีขึ้น อะไรที่เราอยากให้เป็นนะคะ มันจะเป็นอย่างที่เราตั้งใจไว้หลังจากนี้แหละทุกคนอย่าเพิ่งท้อ ไปต่อ ไปต่อ มันจะดีขึ้นแน่นอนนะคะ แล้วก็สำหรับเรื่องของการเรียนสิ ไหนขอดูในเรื่องของการเรียนหน่อยค่ะ โอเค มีโอกาสได้พัฒนา อยากเรียน skill อะไรเพิ่มเป็นแบบทักษะเสริมให้กับตัวเองนะคะ เรียนได้เลยทุกคนมันถึงเวลาแล้วที่เราต้องมีทักษะเสริมเพิ่มเติมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นภาษาหรืออยากทำอะไรที่แบบว่าเป็นงานอดิเรกเงี้ย ในอนาคตมันอาจจะเป็นงานที่ 3 4 5 ของเราทำให้เราแบบเกิดรายได้หรือว่าทำให้เราถ้าเราไปสมัครที่ไหนอ่ะมันก็อาจจะเป็นช้อยเลือกต้นๆของทางบริษัทนั้นนะคะ ก็จะเป็นประมาณนั้น ปัญหามันก็จบไปแล้วเนาะมันจะดีขึ้นแล้ว มีคนช่วยเหลือไม่ต้องห่วง ก็มาดูในเรื่องของความรักนะคะ ความรัก เรื่องความรักเป็นยังไงบ้าง สำหรับคนโสดมากๆก่อน โอเค ไม่เป็นไร ช่วงนี้นะคะก็เป็นการแบบช่วงที่เราจะได้อยู่กับตัวเองนะคะ หลังจากที่ใครเพิ่งโสดมาหมาดๆโสดแบบโสดจริงอะตัดไปแล้วคนเก่าตัดไปแล้วนะคะ ตอนนี้โสดมากแต่ว่ามันก็ยังมีแผลอยู่แล้วก็ฮีลใจด้วยตัวเองไปก่อนนะคะ แล้วก็ถ้ามีคนเข้ามาก็อาจจะ เขาอาจจะแบบว่ายังไม่จริงจังกับเรามากไงเราก็มีสิทธิ์เลือกว่าจะคุยต่อหรือพอแค่นี้ก็ดูดีๆนะคะ แล้วก็ถ้าเราไม่ชอบมากอะเราก็อย่าเพิ่งรีบร้อนก็ได้ อะไรที่เรารู้สึกว่ามันเร็วเกินไปเรายังไม่พร้อมอะก็ปล่อยไปก่อนนะ อยู่กับตัวเองก่อน สำหรับต่อไปนะคะ คนที่เป็นสถานะคนคุยแล้วกันทุกคน คนคุยเป็นยังไงบ้าง ว้าว ทุกคน ใครที่คุยอยู่ เกียมตัวค่ะ เกียมตัว เกียมตัวเลย เดี๋ยวได้พัฒนาแน่นอน แล้วก็มันอาจจะมีปัญหาจุกจิกเล็กๆน้อยๆนะคะ แล้วก็เขาอาจจะเปย์เราก็ได้ เราอาจจะได้โชคแบบ เหมือนกับใช้ชื่อเขาอย่างเงี้ยไปซื้อของเหมือนเราก็เอาชื่อเราด้วยเอาชื่อเขาด้วยอาจจะได้โชคเล็กๆน้อยๆจากอันนั้นน่ะทุกคน แล้วก็ นั่นแหละ แต่ว่าเรื่องเดียวคืออารมณ์ใจร้อนอะ อะไรที่มันแบบว่าไม่ได้ดั่งใจอะ แล้วเราเผลอเหวี่ยงไปอะ ระวังเรื่องตรงนี้ เรื่องความใจร้อน ไม่งั้นมันจะมีผลต่อการตัดสินใจนะคะว่าเขาจะไปต่อหรือพอแค่นี้นะคะ แต่ที่เหลือคือดีหมดเลย เมื่อตะกี้อะไรแล้ว เป็นคนโสดคนคุยใช่ไหม คนมีคู่ มาเป็นคนมีคู่บ้างค่ะ คนมีคู่เป็นยังไงคะ คนมีคู่เหมือนตอนเนี้ย เริ่มรู้สึกแล้วว่า เอ๊ะ มันจะมีความห่างเหินเกินไปไหม หรือแบบเขาจะข่มเรา หรือว่าเราไปข่มเขามากไปไหม อะไรแบบเนี้ย ต้องปรับต้องจูนกันหน่อย เพราะว่าเมื่อคนเก่งสองคนอยู่ด้วยกันน่ะ มันจะมีเรื่องของความอีโก้บ้างในบางครั้งนะคะ ก็ลองปรับกันดูนะคะ แต่ที่เหลือก็คือปัง ถ้าอยากทำธุรกิจคู่กันน่ะ ก็คือดีเวอร์ทุกคน แล้วก็นะคะ ถ้าอยากบอกอะไรกับชาวราศีมังกรในเดือนนี้ไหมคะ ไพ่บอกว่าอย่าใจร้อนเอาอันนี้ดีกว่า เราต้องแบบว่าอย่าใจร้อนแล้วก็ใช้เสน่ห์ของเราให้เป็นนะทุกคน เรามีเสน่ห์นะเนี่ยสำหรับคนที่แบบว่า มี ยังไม่มีคู่นะคะหรือมีคู่แล้วก็แล้วแต่นะคะแล้วก็เรื่องแบบรับฟังบ้างอย่าแบบไป บังคับเขาฝ่ายเดียวนะคะลองให้เขาถ้าคนมีคู่นะก็ให้เขาแบบว่าได้เหมือนเสนออะไรบางอย่างมาบ้างเพราะบางทีเราเหมือนเราไปแบบว่ากดดันหรือว่าเร่งรัดมากเกินไปอย่างเงี้ยมันจะทำให้ความสัมพันธ์มันไม่โอเคนะคะ แล้วก็ความใจร้อนเท่านั้นเองไม่มีอะไรมาก ยังไงก็ขอบ๊ายบายกันแต่เพียงเท่านี้นะคะบ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะชาวราศีกุมเรามาดูกันดีกว่าว่าดวงของคุณในเดือนกุมภาจะเป็นยังไงบ้างนะคะ มาเริ่มดูกันเลย เด่นมากเรื่องนี้คือไม่พูดไม่ได้ระวังการถูกหลอกถูกโกงทุกคนเพราะว่า มันเด่นมากเลยอะ ไม่ว่าจะงานเงินความรักระวังให้หมดแล้วก็มีคนเอ้ยเดี๋ยวเอาไว้ดีกว่า คุยเรื่องงานก่อนความรักเดี๋ยวค่อยพูด แล้วก็จะได้เงินจากการแบบว่า เริ่มทำอะไรใหม่ๆก็จะมีรายได้เข้ามาจากตรงนั้นด้วยนะคะแต่ว่าอย่าเพิ่งไปลงทุนมากให้ทำแบบเล็กๆน้อยๆไปก่อนนะคะมันมีโอกาสพัฒนาแน่นอนส่วนการงานงานประจำหรือไม่ว่าจะเป็นธุรกิจหรืออะไรก็ได้ก็ตามที่เป็นแบบอาชีพเงินที่มาจากเงินหลักอะเป็นอาชีพหลักที่ให้เงินประจำกับเราอะก็คือมีโอกาสพัฒนาแล้วก็ถ้าเรารอข่าวดีเราก็จะได้รับข่าวดีจากตรงนั้นด้วย ไหนดูสิ แล้วก็ถ้าใครรู้สึกว่ามันเหมือนมีบางเรื่องที่เราอาจรู้สึกกดดันรู้สึกเครียดแล้วก็ต้องเลือกยังเลือกไม่ได้นะตรงเนี้ย เผลอๆคนมีคู่เนี่ยเดี๋ยวดูซิเอามาความรัก ดูคนมีคู่ก่อนเลยค่ะ โอเคอย่าเพิ่งไปคิดมากถ้าเลือกยังไม่ได้นะให้โอกาสลองใหม่อีกรอบก่อนนะคะสำหรับคนมีคู่ถ้ารู้สึกว่ามันเป็นเรื่องเครียดที่แบบว่าตัดสินใจอะเลิกไม่เลิกดีอย่างเงี้ยอย่าเพิ่งลองใหม่ก่อนเพราะว่ามันมีสิทธิ์ที่มันจะดีกว่าเดิมถ้าผ่านปัญหาอุปสรรคตรงนี้ไปได้นะคะเรื่องที่ทำให้คุณรู้สึกเครียดอะถ้ามันแก้ไขได้ให้โอกาสกันได้ ลองให้โอกาสกันดูนะคะ เพราะว่าถ้ามันผ่านจุดนี้ไปได้แล้วอะมันจะดีขึ้นในทุกๆด้านเลย แล้วก็สำหรับคนที่ไม่ได้มีปัญหาอะไรกันหนักหน่วงนะคะ มีแค่เรื่องแบบว่าน้อยอกน้อยใจที่อาจจะเป็นปัญหาใหญ่ได้ในอนาคตอะไรอย่างเงี้ย ก็ลองคุยกัน ให้โอกาสกันดู ขอแนะนำได้ไหม แนะนำให้ทุกคนนะคะที่มีคู่นะคะ ไปทำบุญหาเวลาไปทำบุญร่วมกันหน่อยดีกว่า เพราะว่าเมื่อคนได้เป็นคู่กันแล้ว เราก็ต้องสร้างบุญสร้างกุศลนะคะ ในช่วงนี้ถ้าเจอปัญหาอะไรที่มันรู้สึกว่า มันไม่ได้เกิดขึ้นกับเราสองคน มันไม่ได้เป็นเพราะเราสองคนอะมันจะมีแบบอย่างอื่นที่เข้ามารุมเราสองคนอย่างเงี้ย มันก็เป็นเรื่องที่พูดไม่ได้ ก็ลองไปทำบุญดูนะคะ อะไรอะไรมันจะดีขึ้น มาในเรื่องของคนโสดมาก คนโสดมากค่ะ ถ้ามีคนเข้ามาก็อย่าไปแคร์อย่าไปกลัวค่ะ ไม่ต้องกลัว อดีตที่มันผ่านไปแล้วอะทุกคนก็ปล่อยให้มันผ่านไปนะคะสำหรับคนโสดนะคะ มีคนเข้ามาก็ลองคุยกันดูได้ เพราะว่ามันอาจจะแบบว่า กลายเป็นความรักในอนาคตได้นะคะ แล้วก็ใครที่มีแผนจะเดินทาง ไปทำงานไปเที่ยว ก็อาจจะเจอกันจากการเดินทางด้วยนะคะ ลองปรับเปลี่ยนเดินทางที่ใหม่ๆดู แล้วอะไรอะไรมันจะดีขึ้น มาดูสำหรับคนคุยเลยค่ะ คนคุยเป็นยังไงบ้าง อ่ะ คนคุยมันก็ยังนิ่งๆเงียบๆอยู่แหละ แต่ถ้ามันเกิดอะไรขึ้นก็คุยกันด้วย แก้ไขกันด้วยเหตุผลนะคะ แต่มันยังดูไม่ได้รับการพัฒนาเร็วๆนี้อ่ะทุกคน ถ้าเรายังเลือกได้อยู่ลองให้โอกาสใหม่ๆกับตัวเองนะ แต่ว่าถ้าเราชอบคนนี้จริงๆเราก็ต้องปล่อยให้ช่วงเวลาเนี้ยมันผ่านไปก่อนนะคะ อย่าเพิ่งรีบรัดอะไรนะ อย่าแบบไปเอาความ อะไรที่มันไม่เป็นดังใจแล้วมาทำให้เป็นการกดดันทั้งคุณและเขาอย่างเงี้ย มันจะแย่ ใช่ เอามาดูกันดีกว่าว่า ชาวราศีกุมนะคะ พี่ไพ่อยากบอกอะไรกับชาวราศีกุมในเดือนนี้นะคะ โอเค ไม่ว่าจะทำอะไรนะคะ ถ้ามันเป็นของคุณ ถ้าคุณจะได้มันอ่ะ คุณจะได้ ไม่ต้องไปฝืน ไม่ต้องไปเร่งรัดกดดันมาก ประมาณนี้เลย สวัสดีค่ะ ชาวราศีมีน เรามาดูกันดีกว่าว่าดวงของคุณเป็นยังไงในเดือนกุมภานี้นะคะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในเดือนนี้ชาวราศีมีนก็คือเอาอยู่ เอาอยู่บอกเลยว่าเอาอยู่แน่นอนนะคะ มาดูในเรื่องของเรื่องงานกันบ้างดีกว่า เรื่องงานมีการเปลี่ยนแปลงแล้วด้วยตัวคุณเองอ่ะมีความสามารถมีสิ่งที่แบบว่าทำได้หลายอย่างไม่ว่าจะเจออุปสรรคในเรื่องของการงานแบบไหนคุณก็สามารถจะแก้ปัญหามันไปได้นะคะ แล้วก็ด้วยความพลังงานโดยรวมของเดือนนี้ เรื่องบางเรื่องอ่ะที่ มันจะต้องจบอ่ะทุกคน ก็ปล่อยให้มันจบไปแล้วทุกอย่างมันจะได้ถูกเริ่มต้นใหม่นะคะ อะไรที่แบบว่า มันอาจจะเสียใจบ้างในระยะหนึ่งอะ แต่สุดท้ายแล้วเราก็ต้องผ่านมันไปให้ได้เลยเป็นเรื่องนี้ นอกนั้นก็ไม่มีปัญหาอะไรเลยปังหมด อะไรที่มันรู้สึกว่าค้างคามานานแล้วอะแล้วถ้ามันติดอยู่กับคนใดคนหนึ่งอะมันก็ไม่จบสักที เพราะงั้นอะคุณมีสิทธิ์เลือกให้มันจบเองได้ ถ้าคุณคิดว่ามันพอมันเหนื่อยมากแล้วอะ จบด้วยตัวคุณเองดีที่สุดนะคะ แล้วก็สำหรับเรื่องงานก็อย่างที่บอกไป แล้วก็การเงินถ้าลงทุนอะไรไว้อะ มันก็ยังไม่ได้ผลตอบรับที่ดีภายในเดือนนี้หรอก แต่ว่าไม่ใช่ว่ามันแย่นะ ไม่ใช่ว่ามันจะไม่ได้ผลตอบรับเลย เพียงแต่มันต้องช้าหน่อย แล้วก็มันเหมือนเป็นการลงทุนแบบปลูกต้นไม้อะทุกคน มันต้องใช้เวลาในการรอจนกว่าจะมีผลผลิตแล้วเราถึงจะเก็บเกี่ยวได้นะคะ ส่วนความรักของคนโสดไหนดูซิ จะได้เจอคนที่ถูกใจเป็นเนื้อคู่มีเกณฑ์ได้แต่งงาน อันนี้บอกเลย ไพ่ขึ้นดีมากสำหรับดวงความรักของคนโสดนะคะ ถ้าอยากตอนนี้โสดอยู่แล้วยังคิดถึงคนเก่าอยู่อ่ะ ก็จะมีโอกาสได้แบบกลับไปแก้ตัวใหม่นะคะ ไหน แล้วถ้าเป็น คนคุยล่ะจะเป็นยังไง คนคุยเป็นยังไงคะ คนคุยก็ดีก็ปังความรักปังนะเนี่ย เพียงแต่ว่ามันอาจจะมีเรื่องบางเรื่องที่เรากับเขายังรู้ซึ่งกันและกันไม่หมด ก็อาจจะได้รู้ในเดือนนี้นะคะ มันจะต้องแบบว่าค่อยๆเปิดเผยออกมาแล้ว ที่ผ่านมามันอาจจะเป็นเรื่องของการแบบยังเปิดเผยให้ทุกคนเห็นแบบทั้งเขาทั้งเราอ่ะก็ยังเปิดเผยไม่หมด อันนี้ก็ต้องเริ่มแสดงตัวตนกันได้แล้ว แล้วมันถึงจะได้พัฒนาไปก่อนนะคะ ถ้าเรากลัวนู่นกลัวนี่เราก็กักไว้ ทั้งเขาและทั้งเรากักไว้อะมันก็จะยังอยู่ที่เดิม มันก็จะเหมือนเดิมเนาะ ไม่ได้พัฒนานะคะ ซึ่งถ้าเรามองว่าเขาดีเขาแบบเหมือนเป็นที่ปรึกษาให้เราใน ปัญหาบางเรื่องอะไรอย่างเงี้ยได้แบบอยู่เป็นเพื่อนคู่คิดได้อย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าคนนี้แหละฉันอยากไปต่อเราก็ต้องชวนเขาเปิดใจให้มากกว่านี้ สำหรับคนคุยสำหรับคนมีคนคุยนะคะ แล้วก็ต่อไปเป็นคนมีคู่ คนมีคู่อยากทำอะไรหลายๆอย่างด้วยกันเลยไปทำได้เลยนะคะ หาเวลาให้กันบ้างบางคนอาจจะทำงานมายาวๆเลยเนี่ย มีงานงานคือเงินเงินคืองานก็อยากให้คู่สบายเนาะแต่ใดๆก็คือมันจะต้องมี แบบช่วงเวลาให้กันบ้างอะเข้าใจไหมทุกคนทำงานมันก็ดีแต่มีเวลาให้กันมันก็ต้องดีด้วย <laughs> เพราะฉะนั้นหาเวลาเติมรักกันหน่อยนะคะ แล้วก็อยากทำอะไรก็ทำเลยไม่ต้องแบบคิด ใช่ ไม่ต้องคิดว่าเดี๋ยวจะทำอะไรอย่างเงี้ยให้ทำเลย ไม่ใช่เดี๋ยวจะเดี๋ยวมันจะแย่มันอะไรที่มันดีมันจะแย่ได้เหมือนกันทุกคน แต่ถ้าคิดปุ๊บทำเลย ความสัมพันธ์คือปังไปต่อแน่นอน ยาวๆยาวๆไม่มีอะไรอุ๊ยไพ่หล่น แล้วเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าไพ่อยากบอกอะไรกับชาวราศีมีนนะคะไพ่อยากบอกอะไรกับชาวราศีมีน โอเคชาวราศีมีนก็ระวัง เกี่ยวกับการถูกหลอกถูกโกงนะคะจะทำอะไรดูดีๆแล้วก็ถ้าเราอยากเริ่มต้นอะไรใหม่ๆไม่ต้องกลัวทำไปเลย คุณพร้อมแล้วที่จะได้ทำอะไรใหม่ๆนะคะทำไปเลยไม่ต้องกลัวแค่ดู แบบดูให้รอบคอบก่อนจะตัดสินใจเท่านั้นเองแล้วก็บางอย่างนะคะที่มันจะจบอะที่มันต้องจบอะก็ปล่อยให้มันจบไปอย่าเอาตัวเองไปผูกอย่าเอาตัวเองไปยึดติดโอเคสู้ๆนะคะ ยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะบ๊ายบาย